Good morning, everyone, and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, thank you for taking the time to study the Word of God together with us.
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ทุกคนได้มาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันกับเราในเช้านี้
And we hope that today's sharing will greatly bless you.
และเราก็หวังว่าการแบ่งปันในเช้านี้จะเป็นพระพรกับคุณอย่างยิ่งใหญ่
You know, it's the best way to start a day.
เพราะมันเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นวันใหม่ของเรา
So if you're ready, we'll go to our scripture.
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วอยากจะให้เราไปดูในข้อพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับ
In First Thessalonians chapter two, verse four.
ในหนึ่งเทสโลนิกาบทที่สองข้อสี่
But as we have been approved by God to be entrusted with the gospel, even so we speak, not as pleasing man, but God who tests our hearts.
แต่ว่าพระเจ้าทรงเห็นชอบที่จะมอบข่าวประเสริฐไว้กับเรา เราจึงประกาศไปไม่ใช่เพื่อให้เป็นที่พอใจของมนุษย์ แต่ให้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าผู้ทรงชันสูตรใจเรา
You know, one of the things that I want to point out from this verse is this.
อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะดึงออกมาในข้อนี้แล้วก็แบ่งปันกับคุณก็คือ
That uh, the Apostle Paul is an example to all of us in how to live the Christian life.
อัครทูตเปาโลเองได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเราสำหรับการดำเนินชีวิตคริสเตียน
You know, in preaching the gospel of Jesus Christ, in living the Christian life,
ในการประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์และการดำเนินชีวิตคริสเตียน
Paul's focus was not on pleasing man, but on pleasing God.
เปาโล เปาโลเองไม่ได้จดจ่ออยู่กับการทำให้มนุษย์รู้สึกพอใจในตัวเขา แต่เขาเนี่ยจดจ่อที่การทำให้พระเจ้าพอใจในชีวิตของเขา
And what I want to share with you today is this,
และสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันกับคุณในวันนี้ก็คือ
that this is a test that all of us must pass.
ตรงนี้ก็คือข้อสอบที่เราทุกคนจะต้องสอบให้ผ่าน
You know, many times we will be in a situation
หลายๆครั้งเองที่เราอาจจะต้องไปอยู่ในสถานการณ์
where we have to choose whether we're gonna please man or we're gonna please God.
ที่เราจะต้องเลือกว่าเราอยากจะทำให้มนุษย์พอใจหรือทำให้พระเจ้าพอใจ
And, and the truth is this, the more we grow in God,
และความเป็นจริงก็คือถ้าชีวิตของเราเนี่ยเติบโตกับพระเจ้ามากขึ้น
the less we'll be focused on pleasing man.
เราก็จะจดจ่อกับการทำให้มนุษย์พอใจนั้นน้อยลง
Because I'm telling you, trying to please man all the time
เพราะการที่เราพยายามจะทำให้มนุษย์พอใจในตัวเราอยู่ตลอดเวลา
can be a trap of the enemy.
มันอาจจะเป็นกับดักของศัตรูที่กำลังล่อคุณอยู่ก็ได้
You know, I'm not saying that we must be mean and unkind to people.
แต่ผมไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นคนที่ดุร้ายหรือเป็นคนที่คือ ไม่ไม่พยายามที่จะแบบสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับใคร เลย
You know, I'm not talking about pulling down people.
และไม่ได้พูดถึงเรื่องของการที่เราจะต้องทำให้คนอื่นดูแย่
But what I'm saying is, in every situation, in every relationship,
แต่ผมหมายถึงว่าในทุกสถานการณ์หรือว่าความสัมพันธ์ในรูปแบบใดก็ตาม
or in, in our interactions with people around us,
หรือในการที่เรามีโอกาสสร้างความสัมพันธ์หรือว่าพูดคุยกับผู้คนที่อยู่รอบตัว เรา
you know, we must make sure that we don't fear the opinions of people so much that we compromise on our stance in the things of God.
เราจะต้องคอยตรวจดูด้วยว่าเราเองไม่ได้พยายามจะยอมประนีประนอมกับถ้อยคำของพระเจ้าเพราะเราอยากจะให้เขาเนี่ยพอใจในตัวเรา
Because, uh, we live by faith.
เพราะอย่าลืมว่าทุกวันนี้เราต้องดำเนินชีวิตด้วยความ เชื่อ
And that's the Christian life.
และนี่ถือว่าเป็นชีวิตคริสเตียนตามที่พระเจ้าได้กำหนดไว้
Right? But what does that mean?
แล้วมันหมายความว่ายังไง
You know, it means
หมายความว่า
that we live by our belief in what the Word of God teaches.
เราก็ต้องดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อที่เราเห็นว่าถ้อยคำของพระเจ้าสอนเราไว้
Because the basis of our faith is the Word of God.
เพราะพื้นฐานของความเชื่อของเราก็คือถ้อยคำของพระเจ้า
You know, without the written Word of God,
เพราะถ้าไม่มีถ้อยคำของพระเจ้าที่บันทึกเอาไว้ในพระ คัมภีร์
our faith does not have a target. Our faith does not have a framework.
ความเชื่อของเราก็คงจะไม่มีขอบเขตความเชื่อของเราก็คงจะไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน
Because the Christian faith is not believing what we want to believe,
เพราะความเชื่อของคริสเตียนไม่ได้หมายความว่าเราอยากจะเชื่ออะไรก็ได้ตามใจของเรา
but it is believing what God has revealed in His Word.
แต่เป็นการที่เราจะต้องเชื่อตามถ้อยคำของพระเจ้าที่พระองค์เปิดเผยหรือว่าบันทึกไว้ในพระ คัมภีร์
And so faith in the Word of God,
ความเชื่อในถ้อยคำของพระเจ้า
you know, is our posture in the, on the foundation of truth.
นั่นก็คือตำแหน่งที่เราจะต้องยึดเอาก็คือเป็นพื้นฐานของความจริง
Because as I said, God's Word is truth.
อย่างที่ผมพูดอยู่เสมอว่าถ้อยคำของพระเจ้าเป็นความจริง
So every time, in any situation, you take the side of the Word of God, you take the side of truth.
ทุกครั้งเลยไม่ว่าจะในสถานการณ์ไหนก็ตามที่คุณตัดสินใจเลือกอยู่ฝ่ายถ้อยคำของพระเจ้านั่นหมายความว่าคุณตัดสินใจที่จะเลือกยืนอยู่บนความจริง
And truth is the key to living in the freedom that God has for us.
แล้วความจริงก็เป็นกุญแจที่จะทำให้เราได้เห็นชัยชนะที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับเราเกิดขึ้น
So every time we compromise the truth of the Word of God,
ทุกครั้งที่เรายอมประนีประนอมกับความจริงจากถ้อยคำของ พระเจ้า
we cause our life to get into bondage.
เรากำลังทำให้ชีวิตของเราเองต้องตกเป็นทาส
So when we interact with people around us,
เพราะเมื่อเรามีโอกาสที่จะได้พูดพูดคุยหรือว่าสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนที่อยู่รอบตัวเรา
we always have to be aware internally.
เราเองจะต้องคอยระมัดระวังจิตใจของเราไว้เสมอ
Am I compromising the truth of the Word of God in order to please them?
ว่าฉันกำลังยอมประนีประนอมกับความจริงจากถ้อยคำของพระเจ้าเพื่ออยากจะทำให้เพื่อนๆของเราหรือคนที่เรารู้จักเนี่ยพอใจในตัวเราหรือเปล่า
Because if we try to please man by compromising the Word of God, it's not worth it.
เพราะถ้าเราพยายามจะทำให้มนุษย์พอใจในตัวเรา ด้วยการที่เรายอมประนีประนอมกับถ้อยคำแห่งความจริงของพระเจ้า มันก็จะไม่คุ้มค่าสำหรับชีวิตเราเลย
In fact, we stop ourselves from living in the freedom that God has for us.
จริงๆแล้วเรากำลังเหมือนกับเป็นอุปสรรคให้กับชัยชนะของพระเจ้าที่จะปรากฏออกมาในชีวิตของเรา
And, and the truth is this, right?
และความเป็นจริงเลยก็ คือ
That if we live our life trying to please men,
ถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยการพยายามทำให้มนุษย์พอใจ
you know, our, our we will not put weight in the truth of the Word of God.
เท่ากับเราเองไม่ได้ให้น้ำหนักในความจริงจากถ้อยคำของพระเจ้าเลย
Because we're so focused on what people think and how to please them.
เพราะเรามักจะคิดอยู่เสมอว่า เอ๊ะ ถ้าเราพูดแบบนี้ คิดแบบนี้ นำเสนอแบบนี้ คนอื่นเขาจะคิดถึงเรายังไง แล้วเขาจะพอใจในตัวเราหรือเปล่า
You know, the focus of the Christian life
การจดจ่อของชีวิตคริสเตียน
is how to glorify God and how to please God.
คือเราต้องคิดอยู่เสมอว่าเราจะทำยังไงเพื่อเป็นการถวายเกียรติพระเจ้า เราจะทำยังไงให้การใช้ชีวิตของเราเป็นที่พอพระทัยพระองค์
Because that is not about, you know, benefiting God.
เพราะมันไม่ใช่เรื่องของการที่เรากำลังคิดว่าพระเจ้าจะได้รับประโยชน์
Uh, in fact, if we live for the glory of God, it actually benefits us.
แต่จริงๆแล้วเมื่อเราตัดสินใจดำเนินชีวิตเพื่อเป็นการถวายเกียรติพระเจ้า คนที่ได้รับผลประโยชน์ก็คือเรา
You know, so what pleases God? We have to learn what pleases God.
และเราจำเป็นต้องเรียนรู้เข้าใจด้วยว่าอะไรที่ทำให้พระเจ้าพอพระทัย
Where the scripture very clearly says
พระคัมภีร์พูดเอาไว้ชัดเจน มาก
that without faith, it is impossible to please God.
ว่าถ้าปราศจากความเชื่อแล้วก็เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าไม่ได้
So when we, uh, when our actions line up with what we believe in the Word of God,
ดังนั้นเมื่อความเชื่อของเรานั้นน่ะตรงกันกับถ้อยคำของพระเจ้า
you know, that's what pleases God.
การกระทำของเราตรงกับถ้อยคำของพระเจ้านั่นแหละที่ทำให้พระเจ้าเองรู้สึกพอพระทัยในชีวิตของ เรา
And so even in our daily conversations with people,
แม้แต่การที่เราพูดคุยกับผู้คนเป็นประจำทุกๆวัน
you know, when they say things that contradict the Word of God,
เมื่อเขาพูดอะไรบางอย่างที่มันขัดแย้งกับถ้อยคำของ พระเจ้า
you know, how do we respond?
เราเองตอบสนองออกไปยังไง
Do we just smile and agree with them just because we want to please them?
เราก็แค่ยิ้มยิ้มแล้วเหมือนเห็นด้วยกับเขาเป็นเพราะว่าเราไม่อยากขัดใจเขาหรือเปล่า
Or do we politely reject it and politely contradict it?
หรือว่าเราเนี่ยยอมที่จะขัดแย้งกับเขาแล้วก็พูดถึงว่ามันไม่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอย่างที่เขาคิดแต่ว่าเราทำด้วยความสุภาพ
You know, and we can be polite about it. We don't have to be harsh, mean, or, or, or it becomes a fight.
คือการไม่เห็นด้วยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปหยาบคายเราจะต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกับเขาเราสามารถทำด้วยในวิธีที่มันดูสุภาพ ได้
But we can, in love, tell them, look, that's, that's I disagree with that.
แล้วก็สามารถที่จะขัดแย้งกับเขาได้โดยการแสดงให้เห็นถึงความรักว่าเออเราไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะเพราะถ้อยคำจริงๆพูดแบบนี้
Because this is what the Word of God reveals to us, and I stand by the Word of God.
แล้วนี่คือสิ่งที่เราได้รับการเปิดเผยจากถ้อยคำของพระเจ้า ดังนั้นสำหรับตัวเราเนี่ยเราเลือกที่เราจะยืนหยัดอยู่บนความ จริง
And so what I'm saying is we will have a lot of tests in this area in our daily lives.
เราก็จะมีข้อสอบหรือว่าเรียกว่าต้องผ่านการทดสอบในเรื่องนี้เนี่ยเยอะมาก
And so you must be ready to pass this test when it comes.
คุณก็จำเป็นจะต้องเตรียมพร้อมเสมอเพื่อคุณจะสามารถทำข้อสอบตรงนี้ได้ผ่านทุกครั้ง
And, and this is what Paul is talking about.
และนี่ก็คือความหมายที่เปาโลได้พูดเอาไว้
You know, in their in, in those days,
ในสมัยก่อน นั้น
you know, and, and even now too, but in those days, preaching the gospel was heavily persecuted.
คือแม้แต่แม้แต่ในสมัยนี้ก็ยังคงเป็นอยู่นะครับ แต่หมายถึงว่ามันอาจจะเยอะมากหน่อยในสมัยก่อนการประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยจะโดนข่มเหงอย่างรุนแรง มาก
You know, the preaching of the gospel was uh, uh, looked down upon in their time.
แล้วในช่วงสมัยก่อนนั้นการประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูก็เป็นสิ่งที่ผู้คนมักจะดูถูกเสมอ
Both the Jews and the Greeks,
ทั้งคนยิวแล้วก็คนกรีก
you know, thought that the, the message of the gospel is foolishness.
เพราะเขาคิดว่าเรื่องราวของข่าวประเสริฐหรือเรื่องราวของกางเขนเป็นเรื่องที่โง่เขลา มาก
You know, they had all kinds of philosophies and all kinds of, you know, scholars in those days.
ในสมัยก่อนเขาก็จะมีนักวิชาการแล้วก็มีหลักปรัชญาที่ดีๆที่ดูดีเหมือนของมนุษย์อะเยอะมากเลย
And yet the church is called to preach the simple gospel of Jesus Christ dying on the cross for the sins of man.
แต่คริสตจักรเองถูกเรียกมาประกาศข่าวประเสริฐซึ่งเป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ยอมตายบนกางเขนเพื่อจะไถ่มนุษย์
You know, the Greeks thought it is an insult to their intelligence.
คนกรีกเขาก็ถือว่าการเชื่อตรงนี้เหมือนดูถูกความรู้ที่ตัวเองมี
And the Jews thought it is an insult to their law.
แล้วคนยิวก็คิดว่ามันเป็นการดูถูกต่อธรรมบัญญัติของเขา
And so, you know, it was a very <laughs> offensive gospel.
จึงเป็นข่าวประเสริฐที่ผู้คนได้ยินแล้วรู้สึกไม่พอใจอย่าง มาก
You know, but what Paul is saying here is this.
แต่สิ่งที่เปาโลพูดเอาไว้ในข้อนี้ก็
You know,
คือ
no matter what, how offended people can get, I will still preach the gospel because I'm not about pleasing man.
เพราะว่าเราเองเนี่ยไม่ว่าผู้คนจะคิดยังไงไม่ว่าจะคิดว่าเป็นเรื่องที่โง่เขลามากขนาดไหนข้าพเจ้าเองก็ยังจะคงประกาศข่าวประเสริฐต่อไปเพราะข้าพเจ้าเชื่อว่าฤทธิเดชของพระเจ้านั้นอยู่ในข่าวประเสริฐ
You know, surely we must live a generous life.
เราควรที่จะต้องดำเนินชีวิตด้วยความมีน้ำใจอย่างแน่นอน
You know, building bridges with people.
และควรที่จะเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนไว้เสมอ
You know, being a blessing to people.
และต้องคิดว่าเราเองอยากจะเป็นพระพรกับผู้คน
But at the same time, you must be aware of the tactic of the devil.
แต่ในขณะเดียวกันคุณก็จำเป็นจะต้องรู้เกี่ยวกับเล่ห์เหลี่ยมของมารด้วย
That, that you, you focus so much on pleasing man
ว่าอย่าให้คุณเนี่ยไปจดจ่ออยู่กับการอยากทำให้ทุกคนพอใจในตัวคุณไปหมดเลย
that you slowly, slowly, without even realizing, slowly, slowly start compromising on the Word of God.
คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณเริ่มทำแบบนั้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดวันหนึ่งนะคุณจะกลายเป็นคนที่ มีแค่ความรู้ในถ้อยคำแต่ไม่ยอมดำเนินชีวิตตามถ้อยคำอย่าง แท้จริง
And that's how the devil traps us.
และนั่นก็คือวิธีการหรือว่ากลยุทธ์ของมารที่ใช้ในการล่อเรา
And so the, one of the keys is keep growing in faith.
กุญแจอย่างหนึ่งก็คืออยากจะหนุนใจให้คุณเนี่ยเติบโตมากขึ้นในเรื่องของความเชื่อตรงนี้ ดีกว่า
You know, I, I'm telling you, this is what I've learned by experience.
อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้มาจากประสบการณ์
That the more you grow in God,
เพราะว่ายิ่งชีวิตของคุณเนี่ยเติบโตกับพระเจ้ามากเท่าไหร่
the more confidence you have to live a life that is pleasing to Him.
คุณจะมีความมั่นใจมากขึ้นในการดำเนินชีวิตเพื่อให้พระเจ้าพอพระทัย
And the less desire you have to please man.
แล้วคุณเองก็จะมีความปรารถนาน้อยลงที่อยากจะทำให้มนุษย์เนี่ยทุกคนพอใจในตัวคุณ
And another truth is this.
และความเป็นจริงอีกอย่างหนึ่งก็ คือ
The more you stand on the side of truth,
ยิ่งคุณเลือกที่จะอยู่ฝ่ายความจริง
the more you can impact lives.
คุณจะยิ่งสามารถสร้างผลกระทบกับชีวิตผู้คนได้มากขึ้นนะ
Because if you just live to please man,
เพราะถ้าคุณเลือกที่จะดำเนินชีวิตอยากให้ทุกคนพอใจในตัว คุณ
you will not be different than anyone else.
คุณก็คงจะไม่แตกต่างจากคนทั่วไปหรอก
You know, you just agree with them.
คุณก็เห็นด้วยกับ เขา
You just go down the same path.
แล้วคุณก็เลือกที่จะเดินไปตามเส้นทางของ เขา
You, you, you focus on what they focus.
จดจ่อในสิ่งที่เขากำลังจดจ่อ
You know, if we're not different,
ถ้าเราเองไม่แตกต่างจากคนอื่น
then we cannot influence them in the things of God.
เราก็ไม่สามารถที่จะมีอิทธิพลกับเขาเพื่อพระเจ้าได้ นะ
So I want to challenge you, brothers and sisters.
ผมเองอยากจะหนุนใจพี่น้องทุกๆคน
Know the Word of God.
ว่ายังไงก็ตามเนี่ยทำความรู้จักกับถ้อยคำพระเจ้าไว้
Know what you believe.
แล้วก็ให้คุณรู้ว่าคุณกำลังเชื่ออะไรอยู่
Know what God has taught in His Word.
ให้คุณมั่นใจถึงสิ่งที่พระเจ้าสอนคุณผ่านทางถ้อยคำ
And live to please God
แล้วเลือกที่จะดำเนินชีวิตเพื่อให้พระเจ้าพอพระทัย
and not man.
ไม่ใช่มนุษย์
And, and by doing that,
แล้วด้วยการทำแบบนี้
you become actually a greater blessing to man.
คุณรู้ไหมว่าคุณจะสามารถเป็นพระพรอย่างยิ่งใหญ่ให้กับมนุษย์ได้
Because truth always sets people free.
เพราะยังไงความจริงนี้จะปลดปล่อยผู้คนให้เป็นอิสระเสมอ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
And Father, we thank you for the courage you've given us
พระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับความกล้าหาญที่พระองค์ได้ทรงมอบให้กับ เรา
to live for you,
เพื่อเราจะสามารถดำเนินชีวิตเพื่อพระองค์
to live for your glory,
ดำเนินชีวิตเพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่ พระองค์
and to keep standing on your word.
และเพื่อที่เราจะสามารถยืนหยัดเชื่อมั่นในถ้อยคำของพระองค์ต่อไปได้เสมอ
We, th- we thank you for this day,
เราขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้
for your blessings and for your favor.
สำหรับพระพรและความโปรดปรานของพระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen. Well, God bless you. We'll see you again.
ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนเลยนะครับ แล้วพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่